สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนนะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับพี่น้องชาวราศีตุลนะคะสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ และก็ลัคนาตุลก็สามารถดูร่วมกันได้นะคะ เป็นแนวทางในการบริหารจัดการนะคะ หลายๆเรื่องนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเป็นไงมั่งคะพี่น้องชาวราศีตุลนะคะ ณ ขณะนี้และที่ผ่านมานั้นเนี่ย คิดว่าคงจะเหมือนเหมือนกันนะนะคะ กับวิกฤตที่เจออยู่นะ แต่ว่าใน เดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ย ป้าหมอคิดว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคงจะคลี่คลายเกือบจะเป็นปกตินะคะ และเราก็คงจะต้องวางแผนการจัดการกันต่างๆนั้นเนี่ยนะคะ ล่วงหน้านะคะอ่าอย่างเช่นณขณะนี้เนี่ยพี่น้องชาวตุลท่านใดท่านหนึ่งนั้นว่างงานอยู่ และก็จะต้องหางานทำใหม่อ่ะเราดูว่าเอ๊ะเราจะต้องงานเราจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ จะได้งานไหมนะคะอ่าหรือบางท่านนั้นเนี่ย เอ่อ เริ่มงานใหม่อ่าเริ่มงานใหม่หมายถึงว่างานเดิมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเราหยุดไป เดือนสองเดือนเนี่ยเราจะต้องเป็นแบบไหน เรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกเรื่องเนาะวางแผนล่วงหน้าเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องนะรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ พี่น้องนะอ่าป้าหมอขออนุญาตจะไพ่แทนพี่น้องชาวราศีตุลนะจำนวนสิบห้าใบนะคะ ตอบโจทย์เช่นเดิมนะคะอ่าสิบใบก่อนนะคะสอง สาม สี่นะคะ พี่น้องนะห้า หก เจ็ด นะคะแปด เก้าแล้วก็สิบนะคะ พี่น้องอีกห้าใบค่ะ สรุปเพื่อความชัดเจนนะคะ พี่น้องนะ อ่า อ่าลองดูกันค่ะ และมาทำนายกันค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องชาวราศีตุลนะไพ่ตัวตนใบแรกนะคะนี่กลุ้มใจนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ากัดกลุ่มกลุ่มคิดวิตกกังวลนอนไม่หลับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณขณะนี้เราต้องปล่อยวางก่อนนะคะ พี่น้องนะ เราอย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งคิดอะไรล่วงหน้า ณ ปัจจุบันนั้นเนี่ยทำใจเย็นๆร่มๆแล้วก็มีภาระงานมีงานมีการทำอะไรณขณะนี้ทำมันให้ดีที่สุดก่อน ดีกว่าที่เรามานั่งเครียดอยู่นะคะ พี่น้องนะไม่งั้นสุขภาพของเราก็จะไม่โอเค พี่น้องชาวราศีตุลนะเตือนนะคะ พี่น้องนะแล้วก็บริวารคิดกับชาวตุลเป็นแบบไหนนะขณะนี้ บริวารก็ยังคงที่จะนิ่งๆนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างช่วยเหลือตัวเองกันนะคะ นี่มีความรู้สึกว่า บริวาร ยังคงที่จะ เออสมมติว่าเราขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรอยู่เนี่ย ก็อาจจะรับปาก และอาจจะเปลี่ยนคำพูดนะคะอ่าอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะไปหวังบริวารณช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์นะคะพี่น้องชาวราศีตุลเนาะเราจะต้อง ช่วยเหลือตัวเองก่อนค่ะเอาอย่างนี้กันนะ แล้วก็ความคิดเป็นแบบไหนความคิดก็คืออยากทำงานใหม่น่ะ หางานทำใหม่น่ะนี่อย่างนี้นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าณขณะนี้งานเดิมอ่ะมันไม่มั่นคงละไม่ตอบโจทย์ละนะคะรายได้ลดน่ะเราจำเป็นที่จะต้องหารายได้เสริมน่ะหรือไม่ก็หางานใหม่อ่ะนะคะที่มันตอบโจทย์มากกว่านี้เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ให้พี่น้องชาวราศีตุลนะนะคะ ก็คิดนะคะคิดว่าเราจะเหมาะกับงานไหนดีอย่างไรนะคะคิดไปเล่นๆไปก่อนนะคะพี่น้องนะและพอถึงเดือน พฤษภาคมนั้นเราก็จะได้ลุยๆได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ที่ผ่านมาเป็นแบบไหนที่ผ่านมาก็คือณขณะนี้ไงนะคะเออรอโอกาส รอโอกาสดีๆเข้ามานะคะนิ่งเซ็งเป็ดนะคะรอให้โควิดโควิดเนี่ยผ่าน นะคะกลับบ้านกลับเมือง <laughs> นะคะและเราก็จะได้ใช้ชีวิตตามปกตินะนี่ก็คือรออย่างมีความหวังนะคะแล้วก็ส่งผลให้พี่น้องชาวราศีตุลอยู่กับครอบครัวเห็นไหมคะ ในส่วนของครอบครัวก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะยังคงที่จะต้อนรับพี่น้อง ชาวราศีตุลอย่างอบอุ่นนี่เห็นไหมอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะนี่ด้วยนะ ดีค่ะและก็ในเดือนพฤษภาคมเนาะแน่เดือนพฤษภาคมเดอะซันพบทางออกทางสว่างโชคดีมีโชคมีลาภปาฏิหาริย์เกิดคือตัวนี้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นณขณะนี้ที่วิตกกังวลอยู่นะคะพี่น้องชาวราศีตุลน่ะว่าจะรอดไหมในเดือน พฤษภานี้ number one นะคะรอดแน่นอนนะคะโดยไพ่ The Sun การันตีนะคะแน่นอนเนาะอ่าแล้วก็กังวลนั้นหายไปได้เลยนะคะพี่น้องนะเนื่องจากขึ้นไพ่ตัวนี้แล้วนะรับรองว่าดีแน่ค่ะอืมแล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ อ่าณขณะนี้ก็คือให้เราปล่อยวางแล้วเนาะแต่ว่าอย่าซิงค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยซิงกับบริวารคนรักอ่ะนะคนในครอบครัวเนื่องจากว่าอยู่ อยู่กับบ้านกับช่องอ่ะแล้วก็เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวหลายวันอยู่เป็นเดือนอ่ะ อ่าเราก็ใช้ตรงนี้นะให้เป็นประโยชน์ใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกับคนในครอบครัวรักสามัคคีกันนะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีว่า โรคโควิดเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันทำให้เราอ่ะได้ใกล้ชิดกับ <laughs> ครอบครัวมาก นะ ปกติไม่มีเวลาให้กันนะในเที่ยวนี้ถือว่ามีเวลาให้กันละนะคะชดชดเชยก็แล้วกันนะคะพี่น้องชาวราศีตุลนะอย่าเซ็งเขานะคะพี่น้องนะอ่ะทำตัวให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยค่ะพี่น้องค่ะอ่าและคนในครอบครัวเนี่ยเห็นไหมคะ คนในครอบครัวก็ขยันขันแข็งอดทนเนี่ยเห็นไหม แล้วก็พี่น้องชาวราศีตุลก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือกับคนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะยังคงที่จะดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ และก็สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ในใจสำเร็จไหมนะสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ในใจนั้นเนี่ย เอ่อเรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะจะรับผิดรับชอบอ่ะ แทนบุคคลอื่นบริวารน่ะนะคะอย่างเช่นณขณะนี้ ถ้าเกิดว่าเราหยุดงาน แล้วเราไปทำงานใหม่ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานบางท่านน่ะ นะคะไม่กลับมาทำงานอีก <laughs> หรือเขาออกไปเลยอย่างเงี้ยเราก็จะต้องรับผิดชอบงานแทนเขานี่ยกตัวอย่างเคสนี้นะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง อ่ะ เหนื่อยไปก่อนค่ะก่อนที่จะได้พนักงานใหม่เข้ามานะรับผิดชอบแทนเราอ่าประมาณนี้นะคะอย่างนี้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลไม่ต้องเป็นห่วงค่ะนะยังไงแล้วก็ต้องช่วยๆกันค่ะและก็ ในเดือนพฤษภาลุยๆๆๆนะคะเห็นไหมทำงานขยันขันแข็งพร้อมกับเคลียร์งานที่ค้างอยู่แน่นอนละ <laughs> นะคะแต่สำหรับบางท่านนั้นเนี่ยยังคงทำงานปกติอยู่ก็เช่นเดียวกันนะคะพี่น้องนะก็คือยังจะต้องทำงานหนักๆลุยๆนะคะในไพ่ตัวนี้นะแต่สำเร็จแน่นอนค่ะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทนนะคะสำหรับเจ็ดไม้เท้านะและมาสรุปอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแบบไหน สรุปนะคะอ่าสรุปว่าณขณะนี้ เอ่อหรือ หรือตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าได้ข่าวไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะคะเป็นข่าวจากทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลนะคะอยากจะกลับไปทำงานนะสำหรับท่านที่ว่างงานอยู่ณขณะนี้นะ อ่าบางท่านถ้าทำงานอยู่ก็ยังคงที่จะต้องทำงานหนักๆนะลุยๆนะคะอย่างนี้นะสำหรับชาริอตนะถือว่าโอเคและก็ ลดในเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแล้วถ้าสมมุติมีในลักษณะของการที่เรามีการลงทุนลงหุ้นเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนัน ไม่โอเคนะคะพี่น้องนะสำหรับไพ่ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นณตอนนี้อยู่นิ่งๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งอะไรมากมายแล้วก็เขาบอกว่าให้พี่น้องชาวราศีตุลรอค่ะในเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ยดีขึ้นแน่นะคะแน่นอนเนาะทั้ง The Sun ทั้ง The Star นะคะมาอยู่ที่พี่น้องวัน เออพี่น้องชาวราศีตุลเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือแต่ว่าให้เราใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องค่ะ และก็น่าระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวคนรักนะคะ อ่า เมื่อตะกี้เนี่ยขึ้นเดวิลประกอบกับขึ้นตัวนี้นะคะ พี่น้องแล้วก็ขึ้นสี่ถ้วย พี่น้องชาวราศีตุลระมัดระวังนะคะ อ่า จะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกระหว่างกลางกับพี่น้องชาวราศีตุลนะคะ ทำให้ผิดใจกันนะคะ อย่างนี้นะ อ่ะ บริวารเรื่องอื่นๆ เอ่อ บริวารท่านอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะ ถ้ามีการ เอ่อ ร่วมในลักษณะร่วมทุนร่วมหุ้นเนี่ย ก็จะต้อง ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ไม่งั้นมันก็จะ มันก็จะพังแบบนี้ค่ะนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ และก็ให้สรุปนะคะ เป็นสมถะสมดุลปล่อยวางเห็นไหมคะ พระฤาษีขึ้นน่ะนะคะ ยังไงแล้วอ่ะพี่น้องชาวราศีตุลน่ะ ยังคงเป็นตาช่างอ่ะ สมถะสมดุลนะนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าในเดือนพฤษภาคมนั้นเข้าใจชีวิตอ่ะมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าประหยัดอดออมนะ รู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักวางแผนนะคะ ให้เป็นพระฤาษีแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ โอเคนะ ป้าหมอคิดว่าพี่น้องชาว ราศีตุลนะนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนั้นเนี่ย รอดนะคะ และรอดอย่างดีด้วยนะคะ อ่า อวยพรนะคะ ขอให้พี่น้องกินดี อยู่ดี มีสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องชาวราศีตุลค่ะ สวัสดีค่ะ